โอ้ คันโฮมฉันพัง <laughs> ปลาหยังพ่อ ปลาขาว ปลาขาวกับปลากระแยง เออ พุ่น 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 ทั้งพุ่นติดทั้งนอกแล้วบัดนี้ เอ้ย ออก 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 <laughs> ปลาใหญ่ว่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องแฟนเพจมายกสะดุ้งกันคือเก่าค่ะ มาช่วงบ่าย 3 ค่ะ บ่าย 3 โมงแลงค่ะพี่น้อง แดดร่มลมตกเลยล่ะค่ะ ตามไปลุ้นกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็น้ำบกไปหลายเติบเลยค่ะ ไปค่ะไปชม <coughs> ลุ้นค่ะ ลุ้น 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 สิหมานบ่ หมานบ่ มี ปลาหยัง กระโดด ปลาคอ สะดุ้งตัวนี้หมานปลาคอเลยนี่
ปลาคอ ปลาคอ
งวดที่แล้วก็ได้โล โลเคิ่งพุ่นน่ะ
ปลาเข็งมา
โอ้ย มีพอดปลาเข็ง ปลาโคกวันนี้ <laughs> ปลาโคกลงมาสีตัวนี้ <laughs> เอาให้มันอยู่เด้อ ลุ้น ลุ้นกันค่ะ อุ้ย ออก อุ้ย โอ้ มาออกแฮง มาโดดแฮงแท้
กุ้ง โอ้ย สุดยอดเลยปลาตัวนี้
โอ้ย หางแข็งแฮง ปลาสร้อยบ่พ่อ อ่านหล่นเลย เห็นบ่ นั่นเป็นหูขาดอยู่นะ
ปลาสร้อย
ปาด หางแข็งแฮง พุ่น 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 นี่บ่ฮู้ มีกันไว้พุ่น สะดุ้งแล้วบ่หัวของเจ้า <laughs> เจ้านั่นสะดุ้ง โดด โอ้ย <laughs> ก็ยังก็ติดเต้นออกอยู่ <laughs> ตัวเดียวยังที่ออกอยู่ เงือดไหล มีบ่ มีบ่ <coughs> เออ มีอยู่เรื่อยๆ ปลาละสามสี่ตัวค่ะ อุ้ย ออกก่อนเลย ออกก่อนอีกแล้ว อุ้ย อู้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ยยอมแม่ป่ามัน
โอ้ยโดดเก่งแฮง
ไม่
โดดแต่
ได้ตีงสะดุ้งมันพุ่งเลย
โดดแต่ว่าคันยกพี่ โอ้ย หางแข็งแฮง <coughs> มีบ่มีบ่พอ แอบถ่าย น้ำบกแห้ง ปิดค่ะพี่น้องปิดท้ายแล้ว ก่อนสิกลับบ้านค่ะขอให้มานขอให้มาน มานวะเฮ้ย มานวะ
ปลาแปบ
ปลาแปบค่ะพี่น้อง อ๋อปิดท้าย ปลาแปบแก้ว
โอ้ย
อ้าย
โอ้ยมึง
หลงหูขาด <laughs> ก็เลยว่าได ปิดจบค่ะพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วค่ะมันเลยโดดเนี่ย โดดได้ไหม
ยังไม่หลง ปลาหลดปลาหลด
ปลาโหลดก็มีบาทนี่ เอามันก็เป็นจังซี่แต่ว่า
ปลาหลด
มีฮอดปลาโหลดปลาเข่งปลาคอ มันบ่พี่น้องมันบ่ จังไหนวะ จังไหนโอ้ย ปลากระเดิด
ปลาโบราณปลาโบราณ
ปลากระเดิด
กระเดิด ขังในโอ่งก็ดีกินน้ำ
เอา ก่อยังเนาะวันนี้ น้ำดึง <laughs> ที่ขาด <laughs> มีว่าตอนนี้มีว่า เมียจีดี นั่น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  ไปยังพ่อ
กระเดิด
ปลากระเดิดอีกแล้ว
ปลาก็เป็นคุณหูไปว่ะ
เอา ไปยังล่ะ
เนี่ยปลานะ
เอา ก่ออีกแล้ว ช่วงหันก็จังโดดดีอะ ไปยังวันนี้
อย่างเงี้ย
ยังวะเนาะ <laughs> หลังบ่ยังยี่ดี